ยี่สิบเจ็ด วลีภาษาอังกฤษสั้นๆ เอาไว้แชทกับฝรั่ง พร้อมคำย่อที่ฝรั่งใช้บ่อยมากๆ เลยเวลาเขาแชทนะจ๊ะ เอาเป็นว่าจบคลิปนี้ คุณจะได้ยินได้เห็น แล้วก็เข้าใจฝรั่งง่ายขึ้นมากนะจ๊ะ จุดนี้ต้องกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันแล้วนะ I don't know. I don't know คือฉันไม่รู้นะ เวลาเขาแชทคุยกันนะคะ สั้นๆเลย I D K แต่พอเป็นภาษาพูดนะจ๊ะ มันจะย่อลงเหลือแค่ dunno
Dunno.
I นี่ หายวับไปกับตาเลยนะคะ I don't care. I don't care ฉันไม่แคร์นะ ไม่สนใจด้วยอะภาษาแชทปุ๊บนะคะ ลดรูปมาเลยเป็น I D C ก็คือ I don't care ไม่แคร์จ้ะ เอาแบบบอสุภาพขึ้นมาอีกสักนิดนึงเนาะจะจะจะสอนดีบอที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสุภาพแล้วก็เรียบร้อยมากๆนะ
เรียบร้อยมากๆนะ
เอาสักนิดนึงมา I don't give a shit. อย่าบอกผู้ใดนะว่าฉันสอนอะ Be right back. Be right back เดี๋ยวกลับมานะ รูปย่อนะจ๊ะ B R B อันนี้เขาใช้บ่อยนะจ๊ะกำลังคุยคุยกันอยู่แล้วเขาอาจจะอยากไปเข้าห้องน้ำเขาก็จะพิมพ์เลยนะว่า B R B ก็คือ be right back เดี๋ยวกลับมานะจ๊ะ I love you. ฉันรักคุณนะ I L Y อันนี้ตรงๆเลยว่าฉันบ่ค่อยได้เจอนะ ฉันโสดมานานแล้วโสด Laugh out loud. Laugh out loud มันคือหัวเราะออกมาดังๆ ถ้าเทียบกับภาษาไทยนะคะ มันจะเหมือนกับ ห้าห้า ของบ้านเรา คุณเคยเป็นเหมือนฉันบอก เวลาคุยกับเพื่อนฝรั่งแชทสนุกสนุกนี่ ฉันเผลอพิมพ์คำว่า ห้าห้า ลงไป เพื่อนฉันงงตาแตกเลย Crispy, what is five five? อะไรคือ ห้าห้าจ้าลูกสาวแม่ Oh, sorry, it means laugh out loud คือหัวเราะออกมาดังๆ รูปย่อของเขานี่คือ L O L มันมาจาก laugh out loud นั่นเอง Please, please P L Z นะคะ รูปย่อของมัน มันแปลว่า ได้โปรดเถอะนะ Answer the phone, please. Answer the phone, please. เฮ้ย ได้โปรดรับโทรศัพท์เถอะนะ ฉันเกลียดเสียงแปดฉันมากจุดนี้นะ Oh my god พระเจ้า เราจะเห็นบ่อยมาก ๆ เลย O M G ก็คือ Oh my god พระเจ้าช่วย โอ้ตายละ แต่บ้านเรานะจ๊ะ เวลาเราอุทานเนาะ อุตุไม่ใช่บ้านเรา บ้านฉัน บ้านฉัน อุตุอุ้ยนึกออกเลยจ้ะ See you, see you เราเจอกันนะ รูปย่อคือ see แล้วก็ you คือง่ายสุด แต่ภาษาพูดนะจ๊ะ see ya.
See ya.
จาก you กลายเป็น ya ทันที ต่อไปสำหรับสายฝอจะได้เจอบ่อยมากเลย Hugs and kisses. Hugs and kisses กอดกอดจูบจูบ X O X O นั่นเอง คำต่อไปที่นักเรียนฉันถามเยอะที่สุด X X มันมาจาก two kisses two kisses จุ๊บจุ๊บตัว X นะคะ มันแทนว่าจูบหรือว่า kiss นั่นเอง on the way on the way กำลังไปนะจ๊ะ หรือว่าอยู่ระหว่างทางกำลังจะไปหาคุณแล้ว O T W อันนี้กราบอกเลยว่าเจอบ่อยทุกวันคุณ เวลานัดกับชาวบ้านเนี่ยเขาก็ต้องพิมพ์มาเอ้ย I'm on the way I'm on the way ฉันกำลังไปนะจ๊ะ Take care take care ดูแลตัวเองนะจ๊ะ รูปย่อก็คือ T C T C อันนี้เป็นความน่ารักของฝรั่งเสมอนะคะ ไม่ว่าจะพูดอะไรกันก็ตาม เรากำลังจะจบบทสนทนา เขาจะพูดวลีสุดท้ายคือ T C take care ดูแลตัวเองนะ มีความเป็นห่วงเป็นใยเล็กๆนะ love love รัก L U V ฉันก็บ่เคยได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้วนะจ๊ะ คนมันบ่มีความรักนะ wait wait รอ W eight นั่นเองในภาษาอังกฤษนะคะ พอเป็นคำย่อปุ๊บ เขาจะใช้เลข แปด แทนสระ eight สระ eight อันนี้ฉันบัญญัติเองนะดร Crispy บัญญัติเอง คุณจะไปเปิดใน dictionary มันบ่มีสระ eight แน่นอน แต่ว่าให้สังเกตแล้วกันนะคะว่าถ้าเป็นรูปย่อปุ๊บ มีเลข แปด มันจะกลายเป็นสระ eight ทันที อย่างเช่น wait wait รอนะจ๊ะ ลองมาทาย G R eight บ้าง อย่างที่บอกนะคะ เลข แปด แทนสระ eight อ่ะ G R ปุ๊บ สระ eight G R great โอ้ยนะ great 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 ดีมาก เยี่ยม แล้ว L eight นะคะ late late สายคุณ ขออีกคำหนึ่ง L eight R ว่ามา later later ในภายหลัง แต่สำเนียงอเมริกันนะจ๊ะ later later ถามว่าฉันถนัดบ่ฉันบ่ถนัด เวลาฉันสอนนักเรียนในคอร์สออนไลน์ เขามีแฟนอเมริกัน แต่นักเรียนฉันฝึกการพูดตามฉันได้สำเนียง British ไป แฟนอเมริกันถามว่ามีกิ๊กใช่ไหม ทำไมสำเนียงเธอเป็น British ขนาดนี้ คุณ ฉันต้องกราบขออภัยนะ การมาเรียนกับฉันมันทำให้ครอบครัวมีปัญหามาหลายครอบครัวแล้ว ชุดนี้นะ เอาเป็นว่าคุณจะออกว่า later later ในแบบอังกฤษหรือว่า later later ในแบบอเมริกันก็แล้วแต่คุณนะคะ มันแปลว่าในภายหลัง Thanks God it's Friday. Thanks God it's Friday. ขอบคุณพระเจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์ เจอบ่อยมาก ๆ เลยนะคะศัพท์แชทนี่ รูปย่อคือ T G I F. Thanks God it's Friday. Take your time. Take your time. T Y T มันก็คือใช้เวลาของคุณไปเลย ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่อะ take your time ใช้เวลาของคุณไปเลย ไม่ต้องรีบนั่นเอง T M R tomorrow tomorrow วันพรุ่งนี้ คุณจะมา tomorrow tomorrow จังสิ มันบ่ได้นะคะ tomorrow tomorrow can't talk now ตอนนี้คุยไม่ได้นะจ๊ะ C T N can't talk now ตอนนี้คุยไม่ได้นะจ๊ะ Just kidding just kidding ล้อเล่นนะ J K คือรูปย่อของมันนะคะ No problem no problem N P นั่นเองสั้นๆ ง่ายๆ ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาเลยจ้ะ นิดนึงนะจ๊ะ problem problem บอบพร้อมแพมล้อมแหลมนะ จุดนี้บอล้อมแหลมนะคะ เสียวชั้นหลังจ้ะ I see I see อ๋อ เข้าใจละ ความหมายเหมือนกับ I understand รูปย่อของมันคือ I และก็ see your your ของคุณ รูปย่อสั้นๆ ง่ายๆ คือ you are นั่นเอง ความหมายคือของคุณนะคะ your your อันนี้เคยได้ยินหลากหลายเลยนะ อังกฤษออกเสียงได้หลายแบบเลย อาจจะ your your ตัวหนูเองออกเสียงว่า your นะคะ แต่เวลาฉันทำคลิปนะ่ะ จะพยายามทำให้มันกลางๆ เนาะ เพื่อให้จะเข้าใจง่ายๆนะคะ your your ก็ได้ because เพราะว่ารูปย่อคือ B C because because เมื่อก่อนนะจ๊ะ ฉันค่อยออกเสียงว่า because เอาตรงๆ ฉันก็บ่รู้มันต้อง stress เสียงหรือว่าเน้นเสียงตรงไหน ตอนนี้ฉันปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อสอนโมซูแล้ว ออกเสียงตามฉันนะจ๊ะ because because คุณออกเสียงตามฉันบ้างบ่นักเรียนฉันชอบเวลาที่ฉันพาเขาออกเสียง ถ้าคุณบ่สะดวกออกเสียงณจุดนี้ พอดีอยู่กับแฟนเดี๋ยวแฟนจะหาว่ามีกิ๊กฝรั่งติพิมพ์หนึ่งมาบ่สะดวกพิมพ์หนึ่งถ้าออกเสียงตามแน่นอน พิมพ์สองจ้ะให้ฉันมีกำลังใจในการสอนแน่โซสุดท้าย talk to you later talk to you later ไว้คุยกันนะเธอ T T Y L talk to you later เราค่อยคุยกันนะ คือวันนี้เราก็ได้เรียนวลีหลายตัวนะคะ แนะนำว่าดูคลิปนี้ให้มากกว่า ห้า รอบนะคะ บอกนักเรียนในคอร์สออนไลน์เสมอเลย อยากคล่องแม่นยำถูกต้องจำได้ ต้องเจอบ่อยเห็นบ่อยใช้บ่อยจำเป็นต้องดูมากกว่า ห้า รอบอีหลี ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันแน่นิดนึงสำหรับใครที่อยากได้รวม สองพันสามร้อย ประโยคที่ฝรั่งใช้บ่อยมากๆ หนูก็จะมีอีบุ๊กให้ มีคำอ่านภาษาไทยให้ ก็สามารถสอบถามโปรโมชั่นได้ที่ at crispy พิมพ์ at ก่อน แล้วก็ตามด้วย C R I S P Y หรือใครที่ฝึกภาษาอังกฤษเองมานาน แต่หนูไม่สามารถพูดได้สักที Crispy หนูก็จะมีคอร์สปรับพื้นฐานให้เหมือนกัน สอบถามได้ที่ at crispy หวังว่าทุกคลิปของ Crispy จะมีประโยชน์และทุกคนชอบในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะ I'll see you again next time guys. Thank you so much for watching.
Love you. Bye.